แล้วก็เห็นมือกลองรุ่นใหม่เขาเล่นลูกนี้ น่าจะเคยสอนไปแล้วแหละแต่ว่าอาจจะยังมีน้องๆที่ยังไม่ได้ดูมันเล่น cross stick นะครับโดยการที่จะต้องตีฉลับ ทอมตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะตีให้ดูว่ามันตียังไงนะครับมันต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะครับเวลาซ้อมนะครับก็ให้ซ้อมแบบนี้นะฮะนี่จับอย่างนี้ครับ แล้วก็ตีให้มันลูดมาเร็วๆให้เสียงมันคล้ายๆกับแฟลมนะ ตรงนี้ไม่ต้องโดนเยอะหรอกนะไม่ต้องโดนเยอะ มาโดนตัวหลักคือตรงนี้ นะครับ ลูกนี้ก็ฟังแล้วมันง่ายแต่ว่าเล่นจะยากหน่อยเพราะว่าเวลากลับมาโฟกัสมันจะพลาดนะครับต้องดูตรงนี้ด้วย นะ ประมาณนี้เราหัดจากจังหวะธรรมดาก่อนก็ได้นะครับเมื่อเราตีพวกเพลง funky groove ต่างๆอยากจะใช้ในการโซโล่นะครับ เวลาตียังไงคือจริงๆแล้วต้องตีพวก groove Subdivision Ghost Note ของ funky ให้คล่องก่อนแบบนี้ ดูมือซ้ายนะ เนี่ยทุกคนที่ตีลูกนี้ต้องตีแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นพวก advance นิดนึงนะครับจะไม่ใช่แบบว่าเป็นลูกง่ายๆนะครับต้องตีแบบนี้ให้ clean ก่อนตีให้เกลี้ยงตีให้อิสระก่อนถึงจะเล่นลูกนี้ได้เพราะว่ามันมีการบังคับไม้ ค่อนข้างยากเลยนะครับ อ่ะลองดูนะเดี๋ยวผมจะตีเป็น groove snare แล้วก็กลับมาเป็น cross stick ตัวนี้นะ ช้าๆ เวลาตีช้าๆก็ให้ความถี่เท่าเดิมนะครับไม่ได้ช้าแล้วแยกออกมาแบบนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้อะไรตีความถี่เท่าเดิม <laughs> นี้ก็พามาดูเซตกลองใหม่นะครับ เพิ่งหวดมาหอบๆอยู่เลยนะครับ <laughs> ก็จะรกๆนิดนึงพอดีเพิ่งเคลียร์กอง อันนี้ก็เป็น snare truck นะครับ นี่กระเดื่อง pearl snare pearl ฮะแล้วก็ฉาบ Zildjian กลอง4+1นะครับแล้วก็มีอะคริลิกของพี่ชุม นี่ ทำแบบง่ายๆ ไม่เน้น sound นี่แหละเล่นเน้นมันนะครับชั่วโมงนี้เนาะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันหน่อย นี่